Neowinner สวัสดีค่ะ ดิฉันสาลี่กลินทะ เป็นคนอำเภอหนองฉาง จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ก็มีอาชีพทำนาแล้วก็รับจ้างนะคะ รับจ้างทั่วไปนะคะ ก็ฐานะทางบ้านยากจนนะคะ ก็ทำนาเนาะก็มีแต่รายจ่ายนะคะ มีแต่การลงทุนทุกๆปีนะคะ ก็เลยไม่มีเงินเหลือเก็บ ก็คือใช้ชีวิตประจำวันแบบลำบากหน่อยนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะ ก็คือเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ เพราะจากการเราทำงานหนักในการทำนาก็คือแบกปุ๋ย แบกข้าว ฉีดยา ลากสายยางอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ งานหนักนะคะสำหรับตัวเรานะคะ แล้วก็เกี่ยวกับโรคความเสื่อมของร่างกายด้วยนะคะ พอ อวันหนึ่งนะคะ สามีป่วยต้องทำงานคนเดียวนะคะ พอทำงานคนเดียวปุ๊บนะคะ ก็เหมือนงานที่เราทำอยู่หนักพอตัวอยู่แล้ว แต่พอทำคนเดียวปุ๊บกลายเป็นหนักเพิ่มขึ้นนะคะ หนักเพิ่มขึ้นจนกลายเป็นกระดูกทับเส้นนะคะ ยกของหนักหนักมาก หนักจนตัวสั่นเลยล่ะค่ะ แต่ก็เลือกไม่ได้ เพราะเราไม่มีเงินจ้างเขานะคะ ก็เลยตัดสินใจทำให้มันเสร็จภารกิจไป คิดอยู่ในใจเลยค่ะว่า วันนี้เสร็จงานจะต้องเป็นกระดูกทับเส้น มันคือเรื่องจริงค่ะ เป็นเหมือนที่คิดเลยค่ะ ก็พอเสร็จงานปุ๊บ กลับบ้านนะคะ พอกลับบ้านปุ๊บขึ้นบ้านไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเดินไม่ได้เลยนะคะ ยังโชคดีนะคะที่พาตัวเองกลับมาได้ถึงบ้าน พอมาถึงต้องเรียกสามีประคองขึ้นบ้านค่ะ เพราะว่าเดินไม่ได้เลยปวดตั้งแต่เอว ยันลงขาเลยค่ะ พอก้าวปุ๊บมันสั่นเหมือนไฟช็อตเลยค่ะนะคะ ก็ อ่า สามีก็ประคองขึ้นบ้านปุ๊บอาบน้ำอาบท่านะคะ ก็ ไปหาคุณหมอที่โรงพยาบาลนะคะ พอไปที่โรงพยาบาลปุ๊บคุณหมอบอกว่าต้องผ่าตัดอย่างเดียวค่ะ ไม่สามารถที่จะรักษาอย่างอื่นได้ แล้วก็ถ้าไม่ผ่าตัดบอกได้เลยการันตีเดินไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่ผ่าแล้วก็ไม่ได้รับประกันว่าจะเดินได้ทุกคน เพราะว่าคนที่ดิฉันเคยเห็นเนี่ย ผ่าตัดมาแล้วนะคะ เดินได้บ้าง บางคนเดิน ผิดรูปนะคะ แล้วก็เดินไม่เป็นปกติ ก็คืออาการปวดผ่าตัดแล้วก็ยังปวดเหมือนเดิมนะคะ ก็จากวันนั้นจนวันนี้ก็รับยากลับบ้านมากินนะคะ แล้วก็ รักษา ที่ไหนดีๆไป เพราะมันปวดทรมานมาก นอนอยู่ก็ร้องไห้นะคะ เพราะว่าปวดมาก ที่ไหนดีไปคลินิกไปเอกชนไปแต่ไม่หายค่ะ ได้แค่บรรเทานะคะ แต่พอรู้จักกับ พี่คนหนึ่งนะคะเขาอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านรองมาลีชูจันทร์นะคะ ท่านเป็นคนจังหวัดสุพรรณบุรี แนะนำให้มาดูแลสุขภาพ กับบริษัท Neowinner นะคะ ก็มาดูโครงการครั้งแรกนะคะ ก็ มาดูโครงการครั้งแรก เชื่อไหมเชื่อค่ะ เพราะเราหมดทางรักษา ใช้คำว่าไม่มีทางเลือกค่ะ ก็ตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์ของบริษัท Neowinner ไปกินนะคะ กินได้ประมาณสิบวันค่ะ กินได้ประมาณสิบวันปุ๊บรู้สึกเบาปวดนะคะ อาการปวดเนี่ยเบาไม่ต้องกินยาแก้ปวดนะคะ แต่ก่อนหน้านั้นต้องกินยาแก้ปวดทุกสี่ชั่วโมง ดูเวลาเลยค่ะ ครบสี่ชั่วโมงปั๊บกินเลยนะคะ เพราะมันปวดมาก ก็พอรู้สึกสิบวันปุ๊บรู้สึกเบาปวด กินต่อเนื่องเดือนหนึ่งเริ่มประคองตัวเองเข้าห้องน้ำได้นะคะ แล้วก็ เริ่มดีขึ้นดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง กินครบสี่เดือนนะคะ กินครบสี่เดือนตอนนี้ก็ดีขึ้นเป็นปกติเลยนะคะทำงานทำการขับรถขับลาได้อย่างปกติเลยนะคะ ก็ขอขอบคุณบริษัท Neowinner นะคะ ที่นำผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ มาให้อ่าพี่น้องประชาชนได้กินได้ใช้ แล้วก็ กินแล้วดีขึ้น เป็นปกติก็หลายๆโรคนะคะ ที่บอกต่อมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันอะไรเงี้ยค่ะ ก็ดีขึ้นหลายๆโรคเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะประทับใจยังไงกับบริษัท Neowinner ประทับใจกับผลิตภัณฑ์ที่สามารถทำให้ทุกคนดีขึ้นเป็นปกติเวลาได้กินได้ใช้นะคะ แล้วก็ ประทับใจกับการที่กินดีแล้วบอกต่อบริษัทมีรายได้ให้กับเรานะคะ ดิฉันอยู่กับบริษัท Neowinner มาสามปีกว่าๆรับมาแล้วเกือบสองล้านนะคะ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะทริปท่องเที่ยวฟรีด้วยนะคะ ก็คือสุขภาพดีมีรายได้เที่ยวฟรีกินฟรีนะคะ ก็ดิฉันก็เที่ยวต่างประเทศมาสามประเทศแล้วค่ะ ก็คือ สิงคโปร์นะคะ แล้วก็เวียดนาม แล้วก็เกาหลีนะคะ ก็วันนี้ต้อง อ่าดีใจนะคะที่ได้รู้จักกับบริษัท Neowinner นะคะ ถ้าท่านใดนะคะ สนใจหรืออยากสอบถามไม่ว่าเป็นเรื่องสุขภาพหรือว่าเรื่องรายได้ ยินดีนะคะให้คำปรึกษานะคะ